ป้า kwang จะพามาซื้อผักร้านแขกจ้ะทุกคน มาดูผักกันจ้ะ มีผักอะไรบ้างวันนี้จะได้ อันนี้จะเป็นสะระแหน่ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ขายเป็นปุ่มๆแบบนี้นะจ๊ะ เหี่ยวๆจ้ะพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นมะเขือลายกบจ้ะพี่น้อง อย่างสดเลยลูกเล็กๆนะคะ น่ากินมากเลย แล้วก็มีมะละกอจ้ะพี่น้องจ๋า มะละกอสดๆเลย กรอบๆจ้ะ มะละกอฮอลแลนด์จ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ผักเขาจะมาลงเป็นอาทิตย์ละครั้งเนาะ มาทันก็ทัน มาไม่ทันก็หมดจ้ะ นี่ก็เหลือนิดหน่อยนะคะ เนี่ย นี่จะเป็นผักชีนะจ๊ะพี่น้อง เหี่ยวเฉา สลดหดหู่จ้ะ แต่ใช้ได้จ้ะพี่น้อง เหี่ยวๆเฉาๆนี่เอาไปโลดจ้ะ มีวิธีทำให้มันสดจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักชีลาวจ้ะพี่น้อง เนี่ย เป็นปุ่มๆแบบนี้นะคะ ป้า kwang เอาไปที เอาไปทีละเยอะๆ กินหลายอาทิตย์เลยจ้ะ พอเราได้ผักมาแล้วนะพี่น้อง เราก็มาทำการแช่น้ำนะคะ เอาน้ำเย็นๆใส่กะละมังเต็มๆเลยจ้ะ แล้วก็เอาผักเหี่ยวๆคอหักๆเนี่ย ใส่ลงไปในน้ำเลยจ้ะพี่น้อง จุ่มลงไปแบบนี้เลยจ้ะ เห็นไหมคะ เหี่ยวออดยอดแกเอ้ย เนี่ยจ้ะ แต่มันสามารถฟื้นคืนชีพได้จ้ะพี่น้อง ทิ้งไว้ 1 วัน 1 คืนนะคะ เห็นไหม ผักชีเนี่ยคอเหี่ยวๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจาก 1 วันอีก 1 คืนมันจะเป็นสภาพไหนเด้อพี่น้อง ดูใส่ลงไปจ้ะแบบนี้ เห็นไหมคะ 1 วันกับ 1 คืนเรียบร้อย นี่ฟูขึ้นมาแล้วพี่น้อง ไม่มีคอหักคอห้อยแล้วจ้ะ สดเหมือนเดิมจ้ะ นี่ เห็นไหมพี่น้อง น่ากินมาก แล้วต่อไปเราก็เอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็แช่ตู้เย็นเลยนะจ๊ะ ผักเหี่ยวๆ ผักคอหักคอห้อย ผักโสนๆนะจ๊ะ ทำวิธีนี้จ้ะพี่น้อง อย่าไปทิ้งผักเด้อจ้ะเด้อ เขาจะฟูขึ้นมาน่ากินมาก
ได้ค่าหนังคาเขายังตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ เธอทำฉันเจ็บหัวเม็ด สมควรแก่เหตุที่จะเลิกรา ก็เธอมันชอบเปลืองตัว ไม่อยากเกลือกกลั้วให้เปลืองน้ำตา คำแลงเธอไร้ราคา
สวัสดีจ้า กินแซ่บๆต่างแดนกับป้า kwang สาวไทยในสวีเดนอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ พี่น้องจ๋า วันนี้ป้า kwang พามากินอะไรแกรู้ไหมแกเอ้ย หมี่หยกจ้ะพี่น้อง หมี่หยกอยู่ต่างประเทศก็ได้กินหมี่หยกค่ะ วันนี้หมี่หยกมากับไก่พะโล้จ้ะ เปื่อยๆพี่น้องจ๋า ก๋วยเตี๋ยวหมี่หยกไก่พะโล้จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆแบบว่าน้ำเข้มข้นนะ หอมพะโล้พี่น้องจ๋า โอ้ย มีแคบหมูด้วย มาจ้ะ ใส่เลยนะจ๊ะเนาะ แซ่บพี่น้อง อยากกินมานานค่ะ ไม่ได้กินเป็นปีแกเอ้ย เดี๋ยวปรุงเครื่องก่อนแกเอ้ย ร้อนๆเนาะจ๊ะเนาะ นี่น้ำตาลนะจ๊ะ ใส่พริกผง ใส่น้ำตาล แล้วก็ ใส่น้ำส้มจ้ะพี่น้อง นี่ น้ำปลา มา ปรุงนะคะ รสชาติจะเป็นแบบเข้มข้นแซ่บหมี่หยกเอ้ย ดูถั่ว หอมจ้ะ หอมมาก เป็นไง เป็นไงแม่เราแกะ โอ้โห สีสันน่ากินคักจ้ะ เปรี้ยว แล้วก็จะมีแบบหวานปะแล่มปะแล่ม แล้วก็เค็มๆนิดหน่อย แซ่บสะใจ แคบหมูดา มาเด้อพี่น้องจ๋า อยากกินมานาน หมี่หยกมันมากจ้ะ หนึบหนับหนึบหนับ น่องไก่เปื่อยๆ พี่น้องจ๋า ตุ๋น 3 ชั่วโมงจ้ะ แซ่บสุดๆ หมี่หยกต่างแดนจ้ะพี่น้อง ใครไม่มีหมี่หยกกินนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อที่เมืองไทยให้ยากจ้ะ น้องที่สวีเดนทำหมี่หยกขายค่ะ น้องเป็นลูกสาวของเพื่อนสาวนะจ๊ะเนาะ ชื่อน้องพราวนะคะ ป้า kwang ขึ้นลิงก์ไว้ให้บนหน้าจอเฟซบุ๊กนะจ๊ะ ติดต่อทักน้องไปเด้อค่ะเด้อ น้องขายส่งอยู่ในสวีเดนจ้ะ อร่อยจ้ะพี่น้อง ใครอยากกินหมี่หยกหรือว่าหมี่เหลืองเนาะจ้ะเนาะ รสชาติเหมือนเมืองไทยเลยจ้ะ รสชาติเหมือนหมี่หยกเมืองไทยเลย แซ่บ มัน หอม ผักสลัดหิน รสชาติจะเฝื่อนๆ นะพี่น้องจ๋า กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บจ้ะ ผักกาด ผักชีลาวผักชีเลือดก็มาคือกันแกเอ้ย สมใจอยากกิน โอ้ยลืมเอาทิชชู่มาก็เอ้ย <laughs> นู่น หอมมากจ้ะพี่น้อง เวลาเคี่ยวก็จะนึบนับนึบนับนะจ๊ะมันๆรสชาติ ได้มาตอนแรกก็เอามาคลี่ให้เขาเป็นเส้นไข่เส้นมันก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วก็เขย่าเขย่าแป้งเขาให้รุดนะคะ จะมีแป้งโปะมาเนาะจ้ะเนาะให้เป็นเส้นไข่เส้นมันแล้วก็ลวกในน้ำร้อนเดือดบุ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 ดเลยเด้อแกเด้อลวกจักประมาณสัก15ถึง20 วินาทีเนาะจ้ะเนาะแป๊บเดียวเท่านั้นจ้ะป้า kwang ก็ลวกแป๊บเดียวจ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปจ้ะเขาจะได้เป็นเส้นเงาแล้วก็เส้นเขาจะได้สวยรวยไหมหรอเนาะอู้ยแกเอ้ย แซ่บ แคบหมูกรอบกรอบเข้ากับก๋วยเตี๋ยวเลยแกเอ้ย เข้ากันคัก สลัดหิน เปื่อยมากพี่น้องจ๋า เนื้อไก่ลอนจ้ะ เผ็ด <laughs> คนไทยในต่างแดนนี่เก่งนะพี่น้อง หาทำนู่นทำนี่มีฝีมือก็ทำนู่นทำนี่ขายเนาะจ้ะเนาะ คนไทยมาอยู่ต่างแดนด้วยกันเขาก็หากินยากไหมหรออาหารไทยก็อยากกินเนาะจ้ะเนาะ ขายลง Facebook นะจ๊ะ ขายได้จ้ะ บางคนขายไส้กรอกบางคนขายลูกชงลูกชิ้นใส่ขายมีขายสารพัดขายจ้ะใน Facebook ไม่ได้อดไม่ได้อยากเลยจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่ต่างแดนไม่อดจ้ะ เปิดเจอใน Facebook ก็สั่งออนไลน์นะคะเขาก็ส่งมาให้จ้ะอยากกินแบบไหนก็สั่งกันจ้ะ ขออภัยวันนี้กินเลียกินลาดเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ทิชชู่ลืมเอามา ถาดใหญ่คักพี่น้อง พะโล้ไก่ เปื่อยคักจ้ะ ตอนใหญ่ๆ แกเอ้ย เปื่อยคัก น้ำนัวนัว หอมพะโล้จ้ะ สองขาโตยแล้วก็หนึ่งหน้าอกนะคะ หน้าอกก็เอามาสับสับสับแล้วก็เอาโรยหน้าจ้ะ มันเลยหลายพี่น้องจ้ะ ไก่กินได้น่องหนึ่งกับหน้าอกหนึ่ง ไม่หมดพี่น้อง <laughs> ไม่หมดจ้ะ เหลืออีกน่องหนึ่งเอาไว้กินมื้อเที่ยงได้ ไม่มีปัญหาไม่ทิ้งจ้ะพี่น้อง อิ่มคักเลย เส้นหมี่เหลือนิดนึง เสียดายนะคะ เก็บไว้กินมื้อต่อไปได้พี่น้อง ฝากหน่อยเด้อค่ะ ใครอยากกินหมี่หยกหมี่เหลืองสั่งน้องในเฟซบุ๊กได้เลยนะคะ หรือว่าทักป้า kwang มาได้อีกทีจ้ะ สำหรับวันนี้ป้า kwang ขอขอบคุณในการติดตามรับชมป้า kwang นะคะ โอ้ยแซ่บไม่ไหวแล้วอิ่มเอ้ย สำหรับวันนี้ป้า kwang ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า